เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมผู้ช่วยผู้อำนวยการกองการเลือกตั้ง และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอด ในส่วนการงานประชาสัมพันธ์และส่วนงานป้องกันดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะ
นางสาวกัญจนัท หริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในการประชุมผู้ช่วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอด ในส่วนงานการประชาสัมพันธ์และส่วนงานป้องกันดูแลรักษาความปลอดภัย โดยมีนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัด รักษาราชการรองปลัดเทศบาล นายมนูศักดิ์จันโตหัวหน้าเทศกิจเทศบาลนครแม่สอด นายฉลองเขียวนันใจเจ้าพนักงานฝ่ายป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานประชาสัมพันธ์กองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ในที่ประชุมได้มีการพูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ โดยมีการจัดเจ้าหน้าที่ป้องกันดูแลรักษาความปลอดภัยหีบบัตรเลือกตั้งตลอด 24 ชั่วโมง ก่อนวันเลือกตั้ง 1 วัน การจัดหัวหน้าชุดงานป้องกันตรวจสถานที่ และผู้เข้าเวรรักษาความปลอดภัยหีบบัตรเลือกตั้ง และบัตรเลือกตั้งทุกๆ 1 ชั่วโมง หรือตามความเหมาะสม หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติของสถานที่รักษาหีบบัตร หรือมีบุคคลภายนอกเข้ามาในบริเวณห้องเก็บบัตรเลือกตั้ง จะต้องรายงานให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอดทราบโดยเร็ว การรักษาความสงบเรียบร้อยดูแลความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน ณ ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง รวมทั้งทรัพย์สินของทางราชการ รักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณป้ายแสดงผลการนับคะแนน บริเวณสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ป้องกันการก่อความไม่สงบและเหตุร้ายทั้งปวงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เตรียมพร้อมเป็นกำลังเสริมทุกกรณี ถ้ามีเหตุฉุกเฉินที่หน่วยเลือกตั้ง และประสานงานการรักษาความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้ง รายงานติดต่อประสานงานเหตุการณ์ไม่สงบอันอาจจะเกิดขึ้น เพื่อให้ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งทราบโดยเร็ว และแก้ไขปัญหาอุปสรรคดังกล่าวได้อย่างทันท่วงที หรือขอกำลังเสริมกรณีมีเหตุฉุกเฉินเหตุร้ายที่ไม่อาจคาดได้ การรักษาความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร บริเวณทุกหน่วยเลือกตั้ง และภายในอาคารสำนักงานเทศบาลในวันเลือกตั้ง จัดทำป้ายสถานที่จอดรถ ป้ายบอกหน่วยเลือกตั้ง และหน้าที่อื่น ตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอดได้มอบหมาย